เกาะ
10 บาท
ฮะ
เอา10 บาท
อย่าไปต่ำนางเอกไหมล่ะบักฮามึง นางเอกเนี่ยนะเอาอย่างลูกหลา
5 บาท
ฮะ
5 บาท
ทอดให้นาง5 บาทนะลูก สาวสวยของเราวันนี้ใส่เสื้อสีส้ม เพราะว่าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ สองมือ สวยมาก เอาไปยืนทั้งพนยังไปยืนไก่กูมีทั้งพนยังไปยืนทั้งพน นั่งลงอ่ะนะ เดี๋ยวกูสิดิ้นให้ เวียนเวียกทั้งเหียอยู่ข้าวเดียว อย่าเพียกหน้าเพียกหลังเลยไหมล่ะ
แม่นผมมีพ่อไปจมของนะเพิ่น
ฟ้าไปจมของอีหยัง
นี่แหละผมเบิกคนมาผมไปจมของ
โอ้บอกเพิ่นมา ตายเบิกผู้ใดมาตาล เบิกผู้ใดมาลูกหลา บักหลาฟ้าวติลูก สั่งฟ้าวสั่งฟังเป็นแต่สูฟ้าวไปใส่เกาะ หางฟ้าวไปใส่เกาะ
ไปซื้อไปจม
จมใส่หยังเกาะ จมทั้งใดจมแม่ผู้ใดจมอีหยังจมของหยัง ใส่ลองร้องเพลงมวนๆอย่าค้ำดูเร็วร้องเพลงดูเร็ว
ผมบ่ร้องหรอกผม
หาร้องบ่ได้
เนี่ยอารมณ์ผมเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยแต่ผมไป
เอานี่เอาแม่กินก้อนจักโบกเนี่ยเอานี่เอาแม่ขายอีก10 บาทก็นั่นน่ะนี่ให้แดกห้าซื่อๆนี่แม่
บ่แม่นผมเอาไปกินอยู่พุ่น
เอาบ่กินซื่อๆน่ะ
บ่แม่นผมอีลิ้นผมสิไปเฝ้าไปเฮ็ด
เอา10 บาทซะเทขึ้นแม่โกงสั่น
เอาเหลือ
เทขึ้นมามันนั่นก็ให้กินซื่อๆนี่แม่5 บาทนี่แม่
โอ้เอา
ให้แดกห้าเดี๋ยวนี้แม่ตาลโอ้ปะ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 มาแดกห้าไว้แต่ลูก ตายตาลลูกหลาของแม่ เอาหมาสี่แม่เพราะอยากเห็นบักเทพสามตาออกเฝ้ามาเบิง มุขี่ขาเขามาถามหาตั้งเงาน้ำแล้วก็เรียกแท้ เดี๋ยวเดล้านมาท่านเด็กครบ100 คนนี่มันครบ100 คนก่อนมึงฝ้าวติดตาล
ผมมีไป
ฝ้าวไปก่อนไปพอมึงได้แดกห้าแล้วบางหนึ่ง10 บาทก่อนมาเอา
เอาผมจะ ไปแก้เพิ่นผมเบิกเพิ่นมา
ฮะเบิกผู้ใดกูถามนะของเบิกผู้ใด เบิกผู้ใด ฮะมึงเติมไปก็ถามว่ามึงเติมไป เติมมาเรียบร้อยไปกูถามเนี่ย ฮะ
ครับเติมเรียบร้อยแล้วครับ
มึงเบิกผู้ใดมา10 บาทกูถามด้วย
ว้าว
ขอผู้ใดมาไปขอผู้ใดมาไปเบิกผู้ใดมา
ผมจะไปเฮ็ดงานผม
เฮ็ดงาน
มารถแน่10 บาทผมสิไปเฮ็ดงานเพิ่น
เอามันก็เสียงเปล่าแล้วก็จะกิน
บ่แม่นเพิ่นถ่ายอยู่หัน
ผู้ใดรู้นี่แหม่ผู้ใดไปจ้างคนเมาเฮ็ดงานกูถามแม่ทอ
ผมไปเฮ็ดมาจะได้เลย
โอ้เมาเมากูเสียเฮ็ดงานได้ติ เอามาสั่งว่าแต่สัว ตายพ่ออีแม่ข่อย หืมเขาว่ามันก็สูบกูเศร้าแต่กูถามนะไม่ได้หยังมา หาจุ่มถามแล้วได้หยังมาจุ่ม ดาราเฮ็ดหยังมาเนี่ยกูถามนั่น แล้วเฮ็ดหยังมา อีจุ่มบอกว่าบ่ตอบเลยอีจุ่มไม่อยากเบานำเลยเว้ย เอามาเบิงเขามาเบิงนั่นน่ะบักตายมันมาแล้วน่ะนายฟ้ามาเบิง ท่านได้ครบ100คนซ้ำเขาก็ตัน20คนหนึ่งให้มันครบ100คนก็ตัน มันก็เย็ดปากจูสิกูเลยบักปอบลำยางมึง
บ่แม่นผมสิไป
อ่ะมันก็ได้กินแล้วเซียน5 บาทก็ได้กินแล้วนะ
เออก็ผมก็เอา5 บาทเท่านั้นล่ะผมจะไป
ฮะ5 บาทเนี่ยกูจ้างมึงได้มึงกินเนี่ยมึงเข้าไล่สดได้ละตาล
ผมก็ฮู้จักอยู่ผมบ่ได้ว่า
อีก10 บาทมึงก็ยังค่อยมาเอาก็ได้ตัวยังค่อยกลับมาเอา กูสิหนีไปแสงว่ากูสิโกงมึงอยู่เตียว ฮะ อาจุ่มมึงยังไงตัวม ฮะ มีแต่ตาลย่อ มึงกินพระตาลย่อ อีห่าลำมึง เซล10 บาทเซลให้ได้เดี๋ยวนี้ที่โดนนี่แม่กูถามได้ถ่อ ฮะตาล
ครับผม
มึงสิฟ้าวไปใส่ก่อ
ผมมีไปจม
จมไม่หยัง จมไม่หยังกูถามก็เมื่อเอาไปจมไม่หยังกูถามแล้วสิไปยกอีหยังไอ้เพิ่นเพิ่นจ้างมึงจักบาท
ย่างหลายบาทอยู่
จ้างหลายบาทอยู่เอา10 บาทมันก็ว่ามึงเบิกมา10 บาทเสร็จแล้วกูถามไม่ถ่อ มึงสิบ้าร้องเพลงกูฟังอยากเพลงเลยเตี๋ย
บ่
ร้องเพลงอีกฟังอยากเพลงแน่ เอาร้องเพลงดูเร็วร้องเพลงฟังอยากเพลงนั่น
เอาให้ผม
FC เขาอยากเบิ่งมึงร้องเพลงแม่ตัน ผุนมึงพี่น้องมาผุนมึงดูผุนพระพี่น้องกับตาเหลียกว่าต่างกันเอายังเกาะ
กินข้าวจะหาบาทนะ ยังบอกว่าไปกินแก่จะหาบาทนะ
ฮะ
โอ้ย
แก่เราจะหาบาทนะ
เอาแกเรา5 บาท
ไปกินต่อ
แม่บ่ได้แบ่งขายได้ละลูกแม่ขายปีกได้ละ ใส่บักตาล10 บาทแต่ว่าบอกว่าดันดันดันให้มันกินรองข้อกัน5 บาทดิแม่ มันก็จะมามันนั่นดอกกระเดียแต่มึงที่ฟ้าวไปหาแม่มึงอย่างจะมากูจอบไล่สดมึงอยู่มึงต้องไล่สดได้ตาลมึงใส่ FC โอนไม่มึงแดกฮานน่ะ มึงก็ใจบ้าตาล ร้องเพลงก่อน ร้องเพลง FC มันฟังก่อน FC เขาอยากฟัง
ลงข้อเจ้า เดี๋ยว ลงข้อ
FC เขาหาเขาหอมมึงเดี๋ยวมึงจะมาตีตาถุงแม่แล้วก็เดียแท้
เอาผมจะไปเฮ็ดงานแล้วลูกจับนี่แหมจะยังมาบอกอีหยังโอ้ย
เห็นงานหยังเกียบกูถามแน่เห็นงานหยัง เห็นงานหยังส่งยาจุดนี่แม่งที่ไปส่งยาน่ะ ไปเปลี่ยนอีหยัง เห็นงานหยังกูถามในเปลี่ยนงานหยัง
โอ้ยผม
ฮะ
หาเฮ็ดงานเจ้าอันนั้น มื้อหลังค่อยถ่าย
เมื่อหลังคอยทายบ่ได้ลูกมื่อนี้มันกำลังเมาเมามันมึงจะมาเทงกูยังได้บักฮาลำยางมึง
โอ้ย มาเทเอาเงินขึ้นมาผมมีไปซื้อร้านนี้ก็ได้
บ่ได้มึงต้องซื้อร้านนี้มึงจะไปซื้อร้านอื่นยังได
ผมจะฟ้าวไปเฮ็ดงาน
ฟ้าวใส่เฮ็ดงานใส่ ตายสั่งว่าเฮ็ดงานแต่ตานเป็นคนยังสั่นตาน อันนี้เอา10 บาทเอาอย่าฝ่าอย่าบัดดีนะมีว่าสี่หนาแม่มียี่ตีนแดกยังจะเด่น ป้าที่ทั่ว เอาฟ้าวไปใครอยากไปน่ะนาง ไปบักตามันไปเลยนะไป10 บาทมึงอะเอาก็ยังส่งฟ้าวโคตรแมนมาก็เดียแท้ บักขี้คานายย่าเขาไป บักกอกซับหัวจะได้บักขี้คาเขา แนมหนากูเหยียก ตีนแดกแม่มใส่แกฝาเด่นอย่าไปว่ามันเถอะ ดารามันเมาก็เป็นสั่นเราไปหาใบเทียบกูก่อน ฮะ หลานใจะเย็นเย็น FC สุกันนั่นก็เก่าเลยอีหามอย่ามาเว้า หูบนั่นสันดีอารวาสฟาดหาง หลายอย่างหลายแนวในสู่เนี่ยแบบว่าดันบักตาลมันละพากันเข้ามาเบิงดัดหาดัดสีไม่ยามถามหาแต่บักตาลมาแต่บักตาล อีกแค้ว ตอนนั้นมันกลับมาใหม่ตาลเขามักจังสันจังสีโฮมนันสันนี่ ตาลเจบาน กำลังซีโอนให้ดัดจริต ดัดหาดัดสิบเนอะ แต่นายเนี่ยมึงหาเขาก็ตื่นติดสูตรซุปเปอร์ถึงเรื่องอีหายมันว่านี่มันตอบกูดีซะ วางในลูกหลาก่อนข้ามไปอย่างลูก โอ้ย ดาราของเรานะคะ ผู้บ่าวจะไปใส่ย้ายเขาไปแล้ว เขาบะหักบะหอมฉันแล้วก็กัดเขียวกัดข้างใส่ฉัน เด็กชายเอส อาซัมนี่แหละบ่มีดาราและอีหาวิแต่งหน้าแต่งตากู กัดเขียวกัดข้างสวัสดีนะคะ บายบายอันยังก็เซยม นี่ ยายบอกอีหยังบ่มีขั้นเบ้า